เราเห็นตอนที่พวกผมเรียกอ่ะแกก็ไม่จอดหรอกพอผมเจอใช่ไหมผมก็ตบมือ ยายยายยายอะไรประมาณเนี้ยแกก็ขี่ผ่านไปแกก็คงรู้ว่าแกมีตังค์อ่ะแกคงกลัวอะไรประมาณเนี้ยแกก็ไปจอดไกลพอสมควรอยู่ที่ผมจับขึ้นมาน่าจะปึงหนึ่งแสนหนึ่งมั้งหยิบขึ้นมาได้ก็วิ่งมาให้แกแกก็ดีใจอยู่โดยตามภาษาของคนที่ทำทรัพย์สินหายนะพอได้คืนแล้วมันก็ดีใจทุกคนแหละอย่างพวกผมทำตังค์หาย400 500มีคนเก็บมาคืนยังดีใจเลย จังหวะที่แกทำเงินปักแล้วเราก็ไม่ได้คิดอะไรผมว่าทุกคนน่ะถ้าเห็นอย่างนั้นมันก็ต้องเรียกหมดเหมือนกันหมดอ่ะเพราะว่ามันเห็นคาตายกเว้นแต่เราไม่เห็นก็เลยเรียกให้แกหยุดแล้วก็เก็บเงินให้แกยายยายยายแกก็ขี่ผ่านไปแกก็คงรู้ว่าแกมีตังค์อ่ะแกคงกลัวแกก็ไปจอดไกลพอสมควรอยู่ ที่ผมจับขึ้นมาน่าจะปึงหนึ่งแสนหนึ่งมั้งหยิบขึ้นมาได้ก็วิ่งมาให้แกแกก็ดีใจอยู่โดยตามภาษาของคนที่ทำทรัพย์สินหายนะพอได้คืนแล้วมันก็ดีใจทุกคนแหละอย่างพวกผมทำตังค์หาย400 500มีคนเก็บมาคืนยังดีใจเลย ไม่ต้องไปดราม่าแกดอกให้ไม่ให้ก็เป็น สิทธิของผู้ไอ้นี่เพราะว่ามันเหตุการณ์มันเกิดฉับพลันไงมันไม่ได้แบบว่าเราเก็บไปครอบครองแล้วต้องตั้งเป้าว่า 5% 10% นะอะไรประมาณเนี้ยอันนี้มันเกิดปุ๊บให้แกไปปั๊บมันก็จบแค่นั้นเองเขาให้ใช่ไหมแต่ว่าถ้าเขาไม่ให้มันก็ไม่เป็นไรเพราะว่ามันไม่ใช่ ไอ้โดยที่เราจะต้องเอาของเขานะ ถ้าพูดถึง200มันไม่พอหรอกแต่ว่าพอได้อยู่แต่ว่ามันไม่มีเก็บหาไปกินไปมันก็เลยอยู่ประมาณนี้ ไม่เคยครับไม่เคย <laughs> ตอนนี้ก็หายเท่าไหร่ก็เท่านั้นน่ะมันถึงอยู่มาได้พอประมาณนึงไงเพราะว่าเราไม่ได้ทำก็เลยพออยู่ได้อ่ะ หาได้300 400เราก็กินเท่าที่เรามีอยู่อะไรประมาณนี้ไม่มีครับในกลุ่มของผมนี่ถ้าจะพูดถึงวิ่งหวยนี่ บางคนมีเป็นแสนๆล้านเลยเขาไปส่งกันกลุ่มของผมไม่มีประวัติเพราะว่าวิ่งงานมาตั้งแต่กองฉลากเปิดอ่ะเกี่ยวกับพวกนี้ไม่มีไม่คิด ผมก็บ่นแล้วก็มานั่งคุยกันกับพรรคพวกกับน้องๆที่วินอ่ะบ่นไปก็ประมาณนั้นนะครับบางคนเขาอาจจะคิดว่า เขาทำงานราชการแล้วเขาไม่พอเขาต้องดิ้นรนมัน เหมือนสังคมทุกวันนี้มันเอาวัตถุเป็นใหญ่อ่ะใครมีบ้านมีรถ ไม่รู้หรอกว่าไปเอาตังค์มาจากไหนพอเขาเอาตังค์มาให้ก็ดีหมดแต่ไม่ได้ถามว่าเขาเอาตังค์มาจากไหนเงินนี้มันมายังไง ถึงพวกผมจะไม่ค่อยร่ำรวยหรือมันไม่ได้ดีทุกคน 100% น่ะแต่ว่าเราก็ไม่ใช่ว่าจะไปเอาตังค์โดยที่เขาไม่ได้ให้ถ้าเขาจ้างเราเราก็ไปถ้าเขาให้ค่าแรงหรือว่าอะไรเราประมาณนึงเราก็ พออยู่ได้ผมว่าโอเคกว่า ผมว่าเยอะแยะ คนที่เขาทำดีกับผมหรือว่าที่เขาไอ้นี่ดีกว่ามีเยอะแยะเพียงแต่ว่ามันอยู่ที่จังหวะของแต่ละคนว่ามันจะเป็นข่าวไหมมีครับในประเทศเราสังคมไทยยังมีคน มีน้ำใจคนดีอีกเยอะ